โซนทั้งนี้อาหารปลานะครับเจ๊นี่แหละทางเขานี่ มุมสามแยกคือสองแยก แมงกินนวลตัวบักใหญ่หนึ่ง
แบบมากเลยเหลือแต่หน่อย
ในถั่วดินโขง ถั่วดินของ ปลาแก้วแมงกินูนกบ เพิ่นขายเป็นหน่วยบ่
ขายเป็นขีดอันนี้ถุงละร้อยเพิ่นว่าอันนี้ขีดละเท่าห้าค่ะ
โอ้ขายเป็นขีด ลูกค้าบ่เนี่ยว่าแม่ค้า
อันนี้ลูกค้าลูกค้า
เลือกได้ครับ
แมงจีนูนก็มี
ตรงอยู่บ่นี่เท่าไหร่นี่ ห้าสิบบาท คันน้องเขายืมใส่ซื้อเฮ็ดนี่แล้วเหรอ เฮ็ดซอยแล้วนะ ยิ้มเท่านึง ตลาดค้าโคกระบือ บอนหรือว่าบอนห้วยฝ่าย เขาเจ้าเอิ้นว่าบอนห้วยฝ่าย เบิ่งจิล่ะงัวควาย บรรยากาศคึกคักขนาดเลย
จ้า
ยายมาขายอีหยัง ขายหนัง
ขายหนังสิบบาทอันนี้เศร้าบาทสามถุงห้าสิบ
ขี้เหล็กต้มก็มีบ่นี่
ที่กับขวดสิบบาทกิเลสสิบบาท
หนังเราเอาไปใส่อัน
กิเลสนี่แหละนี่สิบบาทอันนี้เศร้าบาทนี่ไม่แต่หนังสวยๆเลยออกข้างนอกข้างในเสียง
เอาไปต้มใส่ขี้เหล็ก ซื้ออันนี้ซอยยายนะ
สิบบาทพริกไปไหม้ตัวลูกล่ะแม่ตัดมาแล้วตัด
ซื้ออันนี้เอา มาใส่ลาบ บ่
ไปซื้อเนื้อบ่
ยายมีตังค์ทอนอยู่บ่ มียายมาแหงเงินหลาย
หลายดอกจะกัน
กินนู่นแดงกินนู่นมูล กินนู่นแดงคือกินนู่นมูล
โนดมูลหน่อยค่ะ
กินนู่นมูลบ่แม่
มูลหน่อยอันนี้ห้าสิบบาทอันนี้ร้อยหนึ่ง
อืมของบ้านเฮาบ่นี่แม่
ของบ้านเฮาค่ะ
มันออกอะเนาะมันออก
ของบ้านท่าหลวงของบ้านท่าหลวงพี่น้อง อันนี้ก็ร้อยหนึ่ง
ฝนตกแล้วบ่ทาง
ฝนตก ตกหน่อยหน่อย
บ่ ตกหน่อยๆ
หน่อยๆบางอาทิตย์
ซื้อมาทอด บ้านเฮาบ่มีฮอดฝน
เจ้าของป่ะ
เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน ท่านไข่มดแดงคนบ่บูบ่แม่นเบิดอีกแล้วบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับตลาด ห้วยฝ้ายพัฒนาตำบลห้วยฝ้าย อำเภอตระการพืชผลครับอุบลราชธานี กระปูมันตัวน้อยแล้วเนาะ
ตัวหน่อยก็อึดน้ำ
อึดพร้อมตัวน้อยพร้อม อืม ถุงละเศร้าสามสิบไปละอีแม่เราขายก็ได้ ผมรอหาไข่มดแดงก่อนมื้อนี้ท่านบ่บูล่ะ บ่แม่โอ้ยสร้างว่าแท้เนาะ แม่เราว่าเขาเจ้ายกพระธาตุไปตั้งแต่เช้าๆพุ่นว่าซั่น
มาสวยหลายเนาะจะมาเบิดอันไหนก็ได้
มาถาเอาไข่มดแดงบ่ทันดอกสั่นผมว่า
แดงกับเบิดแล้ว
โอ้ย
จ้าสดๆจากฟาร์มเลยจ้า
ท่านเนี่ยแต่หอยขัวกับบักบกนี่แหล้วนี่ ยังบ่ทันได้เบิด ปลาแล้วสูบหนองบ่นี่ ปลาคอ นี่เด้ไข่มดแดง
อ้าว
ใช้ละไข่ตรง
ไข่มดแดงสี่สิบจ้ะ
นี่ บ่มีไข่ตรงเนาะ
นี่แหละเบิดเท่านี้ล่ะ
<laughs> ลูกรอบมังกรทานให้ตรงๆครับ
จ้าจ้าโอ้ยฟังแต่เสียง
โอ้ยท่านหมดไข่มดแดงไข่ตรงๆน้ำข้าเจ้าบ่เนาะ บรรยากาศบ้านๆครับของขายอาหารพื้นบ้าน แมงตับเต่า แมงตับเต่า แมงหยังนะฮะแมงละง่ำกุ้งโอ้ร่วมเลย เราไปสอนมา ทั้งกุ้งทั้งแมงละง่ำ
การพยาธิออกดีดีบ่ได้ยำ
แต่เก่าทั้งนี้ตัวเพิ่นอันนี้หลายเพิ่นนั่นยายเราขาย เขียดขายหยังนะทั้งพี่ นี่หมองยายเพิ่นขายอาหารป่า อุ้ยเบิดแล้วมื้อนี้ก็ได้
เอายังค่ะ
หอยเดือ
งวดนี้ก็ได้เลือกได้ เบิดอะเด้
เบิดละยังเป็นเราขายดี นี่มีไข่มดแดงก็ได้มันมีแต่แบบร่วมเพิ่นร่วมมาก บ่ตรงเอาเราเบิ่งก่อนครับ เออหานี่ ตลาดเช้าทุกวันเสาร์นะครับบ้านห้วยฝ้ายพัฒนาครับ ตลาดค้า โคกระบือตลาดงัวควายอะไรพี่น้องข้างนั้นมีบ่เธอ มีบ่ หาแนวตรงๆคือหายากแท้แนวตรงๆนี่
นี่แหละแนวตรง
<laughs> ไข่มดแดงตรงๆมีอยู่บ่
ๆเนี่ย
ตรงอยู่บ่ บ่มีตรงๆบ่อีแม่
ตรงๆมีเบิดน่ะนะ
เบิดล่ะมาสวยหลาย นกหนูปูปีก จักบาทน้ำแม่นี่
อันนี้ร้อยหนึ่งตัวนี้
ร้อยหนึ่ง โอ้ยอยากได้ตรงๆมาก่อยแสบๆจักบาท
แซ่บปานไหนหัน
ท่านเขาเจ้าบ่นอ ผมรอเบิ่งก่อนเด้อคันบ่ได้จังสิมาเบิ่งนำ รอเบิ่งก่อนครับคันบ่ได้จังสิมาหารอเอาน้ำแม่เรา หามันมีนะ บรรยากาศคึกคักขนาดพุ่นโซนทางใน ร้านเนื้อร้าน ลาบร้านต้มร้านก้อยแซ่บๆขมๆ เมื่อนี้เพิ่นขึ้นอยากกินไข่มดแดงเพิ่นตรงๆกับว่าท่านมีอยู่อีแม่มื้อนี้ กินลาบเนื้อนี่บ่มันแล้ว
เครื่องมือสร้าง สร้างปูนสร้างไม้สร้างเหล็กสร้างไฟสร้างตัดผมสร้างเสริมสวยเด็กๆเครื่องมือ แวะกันเข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับเนาะอ่าผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาเลือกแวะเข้ามาชมเบิ่งก่อน
โอ้จีโท
ไม้สร้างเหล็กสร้างไฟสร้างตัดผมสร้างเสริมสวยเด็กๆเครื่องมือ
ปิ้งไก่ไก่ย่างปลาย่าง โซนข้างใน เขาเจ้าห่มอีหยังกันเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขายว่ามันแจกฟรี เสื้อ เพิ่นเลือกเสื้อไว้เพิ่นเลือกอีหยัง ซื้อลาบเนี่ยบ่เธอมากิน ที่ซื้อเนื้อเมื่อลาบกินเองดีกว่าเนาะ ถ้าเราเบิ่งบรรยากาศครับ ข้าวโพดแซ่บข้าวโพดข้าวโพดทุร่วมเนี่ยนี่ นี่สุเนี่ย
ข้าวเหนียวข้าวโพดหวาน
นี่ไงไข่มดแดงตรงๆมีตรงๆไหม
อืมผักหวานหมดแล้วนะวันนี้แมงจีนูนก็มี
ตรงอยู่บ่นี่เท่าไหร่นี่
ตรงห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาท นี่ก็ห้าสิบบ่ เอาอยู่บ่เธอ ตรงกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
วันนี้ได้กระปอมด้วยนะกับแมงจีนูน
มีบ่ล่ะ
มาช้า
เมื่อนี้ผมเข้ามาสวยว่าท่านอหย่างน้ำเพิ่น
จ้าเหลือถุงนึงเนี่ยแล้วก็เอาไปก้อย
เอาเอาตัวนี้
ห้าสิบบาทจ้า
น้ำเหล้าล่ะตรงกว่าหมูล่ะ เอาอันหนึ่งก็ได้เธอ มาทำไปพอตรงๆอีก
เออ
<laughs> ซื้อซอยเฮิรนตัวนี้ คันบ่ซื้อไว้ก็ย่านเบิด
อันนี้ให้เอาไปกิน
แม่นยังอีก
ให้เอาไปกิน
มังม่วงหยังครับมาเดือน
บักอันนั้นบักม่วงสีอันนี้บักม่วงแก้วเอาไหนเอาสีหรือเอาแก้ว
เราฝากด้วยครับ ตัวไหนก็ได้ครับอุ้ยเพิ่นเอาฝากเพิ่นขอบคุณหลายๆครับ
แล้วแต่อันนี้กินสมอันนั้นก็กินสม
ขอบคุณครับ
สมหน่วยใหญ่อันนี้ใส่เอาไปกิน
แถมอีกแหละแม่ค่ะนี่เป็นเราค่ะ
อันนี้แถม
แมงดาเท่าไหร่นี่
ตัวละซาวจ้า
ตัวละเศร้าสี่สิบ
จ้า
อาหารบ้านเฮาหลาย
จ้า
ไก่บ้านตัวเท่าไหร่ลืมถามเรา
ร้อยเจ็ดสิบจ้า
ร้อยเจ็ดสิบ เอามาเลือกมาเบิ่งครับไข่มดแดงไก่บ้านขอบคุณครับ แม่ค้าใจดี โอ้ยบักม่วงอันนี้แหม บักม่วงอันนี้มันสิแบบว่ามันสิมีเฉพาะในเขตพื้นที่ภาคอีสานนี่แหละพี่น้องบักม่วงป่าหรือว่าบักม่วงซี่นะ ส่วนหลายนะแต่ว่าทั้งภาคอื่นมีบ่ฮู้กับบ่ฮู้กันแต่ว่าส่วนหลายถ้าเห็นอยู่แถวภาคอีสานเฮานะ อืม แม่งอันนี้ก็หลายแม่งจีซอน หมากอีหยังก็นี่แม่
นี่นี่หมากเสียไก่
หมากอันนี้แหละผมไปซิมมื้อนั้นฟาดมันดิบ
โอ้
มันบ่ทันสุก
ย มันมันสุกมันก็หวาน
ถ้ามันสุกมันหวานมันแซ่บ
บานี่หน่วยนี้มันก็ตำใส่อัน
โอ้
อันนั้นหมูแดง
ครับ
แซ่บใช่ป่ะ
ผู้เพิ่นเคยกิน เขาเจ้าเอิ้นว่าหมากเดือไก่หรือหมากเดือยไก่
หมากเสียไก่
เดือยไก่อืม
มีมันก็ซ่อน
แม่งกะซ่อนมีแต่แนว
ซีมจังซื้อ
บ้านๆคันบ่ซิมบ่ให้ซื้อ <laughs> ขอบคุณครับ บักไอ้หยังเกาะ บักเดือไก่บักเดือยไก่แต่ว่าถ้าหน่วยมันหวานครับมันเป็นผลไม้ป่านะถ้าหน่วยมันหวานมันสุกมันหวานแซ่บ
มาเบิ่งว่า เราเอาไปเพียง
เพิ่นมาเลาะตลาดมาซื้องัวมาซื้อควาย แล้วก็มาเลาะตลาดมาหาเลาะเบิ่งอาหารพื้นบ้านก็หลายเลยครับ ส่วนทางนี้ พูนตลาดงัวควายอยู่ทางพุ่น เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งจักหน่อยมีพี่น้อง เอฟ ซี ว่าพาไปเบิ่งแหน่ทางงัว มันถ่ายหลายบ่ได้ <laughs> ถ่ายได้น้อยหนึง ปลาแก้วเรา ปลาแก้วงามๆ
แก้วงามๆสวยๆเอาไหมคะ
สวยๆเกือบสามโมงงามอีหลี เออ
แถมมาสั่นพ่อใหญ่มา
จ้ะ ตัวมันแสบล่ะแถม
<laughs> ก็คือว่าง่ายแต่เทียบมันก็ตักใส่หลวด <laughs> จานละเศร้าบ่แม่
ค่ะ
อืม เอาอยู่บ่เธอแซ่บกว่าปลาซิวเด้
แซ่บมันเนี่ยปลาอ้อนแก้วดี
ก้างบ่มี
ข้าง
ซื้อไปฝากพ่อใหญ่แน่ จานเอาจานหนึ่งอีแม่
ปลาแก้วครับปลาแก้ว
ปลาแก้วปลาแก้ว
สีบ่ได้เสีย
โอ้นะโอ้ย
ก้างบ่มี
งามๆเติมอีกล่ะ <laughs>
ขอบคุณครับ
ของแสบบานเฮาเด้อนี่พี่น้อง ปลาแก้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโซนทั้งอันนี้โอ้ร้านตัดผมก็มี นี่ตลาดเพิ่นขางัวครับโซนทางงัวเดี๋ยวพาไปเบิ่งจักหน่อย งัวงามงัวงามพี่น้อง ปื๊ดติโต พูด ข้างหลังพูดขายงัวขายควายโซนทางนี้ก็จะเป็นงัวหลายครับอีกไปโซนทางหนึ่งพูดทางไต่ผมเห็นควายอยู่พุ่น แม่นย่างเขาไม่ได้กินเลย กินขี้งัว <laughs> ตลาดค้าโคกระบือ บอนหรือว่าบอนห้วยฝ้าย เขาเจ้าเอิ้นว่าบอนห้วยฝ้าย เบิ่งจิล่ะงัวควาย ผู้เฒ่าผู้โอมาหาเลือกซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยง โอ้มีตัวงามๆครับงัวกระโดนงัวกระโดนงัวพันธุ์งัวโอ้มีสุแบบปะล่ะ ก็บ่ค่อยฮู้เรื่องงัวปานใด
ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งค่ะมันนอกมาค่ะจักรจันทร์นอกมา
ป๊าดแม่งกินนู่นแล้วแหม คือปวดแท้เอื้อย ปวดโพ่เต็ม
โอ้
เต็มถุง
ขอบคุณค่ะขอบคุณอะไรน่ะ
แมงกินูนมันบ่ห้องนะครับจักจั่นก็บ่ห้องมื้อนี้
จักรจันทร์มา
จักจั่น สวยๆจังหน่อย
มันนอกฝน
สวยๆจังหน่อยมันถือกแลดแหละ
อยู่จันทร์มันฝนตกแห้ง
โอ้อันนี้นางมันบ่
นาง
นางจักจั่นก็มีโตมันก็มี แมงกินูนมันขายถุงเท่าไหร่
ห้าสิบบาทแปดสิบตัวค่ะ
ห้าสิบบาทแปดสิบตัว โอ้จักจั่นเรา ปวดโพ่เด้อ อันนี้หนึ่งบ่นี่
ห้าสิบบาทจะห้าสิบบาท
โอ้เพิ่นหนึ่งมาแล้ว
ห้าสิบบาทตัวนี้สี่สิบบาทหกสิบตัว
โอ้ครับ งามๆ จักจั่นจากจันทบุรี มันบ่ห่อง อาหารธรรมชาติปลาแก้ว ผักหวาน มีแต่แนวละเศร้าละเศร้า
อย่างยี่สิบบาท
อย่างยี่สิบ ได้แล้วไว้น่ากินเถอะ เข้ามาสวยจังหน่อยมันก็สิแบบว่า บรรยากาศที่ แนวขายบ้านๆก็สิบ่หลายปานใดสมปลาตัวบักใหญ่ ปลาบึก
ราคาย่อมเยา
เห็ด
รับรองในด้านประสิทธิภาพของลูกกุญแจทุกลูกนะครับที่ทำจากหน่วยบริการของเรานะครับ รับทำลูกกุญแจครับ
บักฮวงสุก
หน่วยบริการรับทำลูกกุญแจมาบริการท่านกันแล้วครับท่านใดจะทำลูกกุญแจนะครับขอเชิญครับมาติดต่อกับเราได้เลยครับ
บักหอยเดือหอยเดีย
หน่วยบริการรับทำลูกกุญแจมาแล้วครับ
เพิ่นขายเป็นหน่วยบ่
จะเป็นลูก
ขายเป็นขีดอันนั้นถุงละร้อยเพิ่นว่าอันนี้ขีดละเท่าห้าค่ะ
โอ้ขายเป็นขีด ลูกค้าบ่เนี่ยว่าแม่ค้า
อันนี้ลูกค้าลูกค้า
เลือกได้ครับ
เลือกได้
บักหอยเดือ
อันว่าใหญ่ๆมาก
หน่วยใหญ่มันยังแซ่บเนาะ
แม่
หอยเดือหอยเดีย โซนทั้งนี้อาหารปลานะครับเจ๊นี่แหละทางเขาเนี่ย มุมสามแยกคือสองแยก แมงกินนวลตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตัวดินแบบมากเลยเดือดหน่อย
ในถั่วดินโขง ถั่วดินของ ปลาแก้วแมงกินนวลกบ เห็ด ปลาติโถปลาเรา โซนอาหารป่าครับ หอยแครงก็มีเด้อเธอเห็นบ่ อู้หอยแครง
นะครับจากได้โคมไฟขาดหัวไปใส่กระแดงกระเบ้าพี่น้องไฟขาวกระไดไฟ
เราขายจนเบิดเหลือสุดท้ายล่ะ
นะครับโคมไฟขาดหัวเขาล่องไอ้พ่อ
เบิดอีหลีบัดนี้
พี่น้องทุกรุ่นนะครับจุดไฟในโบสถ์จุดไฟในงาน นะครับไฟขาว
กบหน้าหน่อไม้แมงกินูนเหลือถุงหนึ่ง
ก็ได้นะครับ อ่าให้เลือกไปหลาย
ยังถุงหนึ่ง ปลาแก้วผักหวานผักหวานคือมันอันใหญ่แท้
นะครับ
ห้าสิบโอ้เพิ่นขายห้าสิบแต่พ่อเพิ่นใส่เต็มจาน
แก่แรง
โอ้อยากซื้อเห็ดเด้
พี่น้องยี่สิบเป็น
เฮ็ดจังได๋สิได้ซื้อเห็ดนี่
ตกไปแก่หกเดือนแปดเดือนนะครับเป็นโตก็ได้เป็นชุดแบบนี้หรือจะเป็นเครื่องผู้นี้พี่น้องนะครับเตรียมต่อเตรียมฉาก
ไปไสล่ะ คันน้องเขายืมใส่ซื้อเห็ดนี่แล้วเหรอ ซื้อซอยแล้วนะ
หรือกระทั่งน้อยเห็นคนลูกบนพี่น้องจะใหญ่หนาน้อยหนาใหญ่ก็ได้ นะครับผมเห็น
ยืมเทื่อนึง
หรือจะเป็นเล็กสีเขียวเลย แบบสามเหลี่ยมก็ได้ปัญหาโดยกับนี่พี่น้องนะครับประสบคนนี้ใช้กับเลยเพียง
จักบาทเพิ่นขาย ห้าสิบบาทผู้สาวหน่อย
นะครับอ่าถึงเลยรถมหาเลยโคบนนี้พี่น้องใส่สามเหลี่ยมใหม่นะครับหลายๆเบอร์
มาขายเห็ดบด มาซื้อเห็ดซอยเรา
นะครับบริษัท
อยู่อยู่ปอใดล่ะอยู่มอใดล่ะ
อุปกรณ์เป็นเล็กอุปกรณ์เป็นผู้สนามการงานของบริการ
มสอง ผู้สาว
เขามาประจำเป็นอีกพี่น้องอยู่น้ำกัน
มันหมานจ้ามันหมาน
นะครับเจ้าทางเจ้าสายบริการ จากเจ้าทางบริการของมือเจ้าสายบริการของ
ผู้แสผู้สาวมารอตลาด
แม่
สาย
ยางจะ
สาย
น้อยๆเนี่ยปลายังไม่ปลาบึกค่ะ
พี่น้อง เพื่อพี่น้อง
ปลาย้อนนี่พอเรานะปลาย้อนบ่
บริการของเครื่องเล็กพี่น้อง
ใส่ละหานข้าวปุ้นอยู่ไสวะ
ของชีวิตพี่น้อง
โอ้
นะครับจะไปติดต่อตลอดบ้านติดต่อกับตู้ติดต่อติดต่อพ่อ
แวะแวะแวะบ่แวะบ่ได้
ข้าพเจ้า รักของใส่ทั้ง
มันมีเส้นน้อยเส้นใหญ่เนาะ
นะครับ
แม่นบ่
ที่ตรงไหนเรียกกันนะครับ ผิดนะครับมันก็เห็นนะครับผิดเล็กผิดน้อย
เอา อิหยังเกาะ ไตปลาน่ะนะเอาแกงไตปลาก็ได้
ผมครับอาเสีย
กินครบสุดน้ำล่ะ <laughs> วันนี้มาสวยจ้า กินว่าเธอดักแดะ อุ้ยม่วนขนาดเลยซอยนี่ ผู้ชายเขาเจ้าคือว่ามาขายบักตาลเนาะเมื่อแล้วนะป่านนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปเลาะซื้อบักตาลเฮียมทางพุ่นแหละทางเมืองเฮาครับ โอ้แมงจีนูนแมงจีนูน แมงจีนูนแม่นอยู่บ่นี่แม่น <laughs> ปกติเราอาหารพื้นบ้านเสียดหลายแห้งนะครับมาตลาดนี่นะยังมื้อเช้า ถามาแต่เช้านะวงเล็บว่าถามาแต่เช้าถามาสวยๆบ่บ่ทันเพิ่น ไส้กรอก โอ้ซอยนี้ก็มีเด้ซอยนี้ก็หลายของขายก็ได้ ปลาแก้วนี่ก็หลายกันมาทางพี่